สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาอยู่ในช่วงดีจริงหรือจกตากันอีกแล้วนั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่เราจะสั่งของจาก online มานะ แล้วก็จะมาแกะให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ประกอบให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะดีจริงมันจะจกตาใช้งานได้ดีแค่ไหนนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่ในหมวดของเครื่องใช้ในครัวนั่นเองอย่างเช่นพวกจัดของในครัวนั่นเองนะคะทุกคนจะมีตัวไหนบ้างนั้นเนี่ยก็ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะทุกคนเอาเป็นตัวเล็กก่อนเนาะเราค่อยไปชั้นใหญ่ตัวแรกนะคะก็จะเป็นชั้นวางของนะคะในครัวแต่ว่าเป็นแบบอันเล็กนั่นเอง ซึ่งมิ้นจะเอามาไว้ที่โต๊ะกินข้าวของมิ้นนะคะ ก็จะมีของวางแบบไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะก็เลยจะเอาชั้นมาใส่เพื่อที่จะแบบเพิ่มพื้นที่ในการวางกับข้าวมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ มันจะมาแบบเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่แล้วก็เป็นพลาสติกนะแล้วก็มีความน้ำหนักเบาด้วยร้านนี้นะคะก็ส่งค่อนข้างจะไวนะเพราะว่าเพิ่งสั่งไปเมื่อวันสองวันที่แล้วเองแล้วก็ได้มาแล้วนั่นเองนะจ๊ะดูไปมันก็เพลินๆเหมือนกันนะทุกคนคือแบบเหมือนได้ไอเดียในการจัดห้องจัดบ้านอะไรอย่างนี้นั่นเองนะแล้วก็ยิ่งถ้ามีโค้ดส่งฟรีก็คือดีมากเลยนะคะถ้าสั่งในช่วงกลางเดือนหรือว่าช่วง flash sale อะไรเงี้ยมันก็จะลดไปอีกนั่นเองนะคะทุกคนไปลองดูกันนะเปิดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะจะเป็นชั้นวางเหมือนที่มิวขึ้นรูปให้ดูได้แหละนะก็จะมาชั้นมาให้เราประกอบนะคะอันแรกน่าจะเป็นตัวฐานหรือไม่ก็ตัวชั้นบนนะอันนี้ก็จะเป็นตัวด้านข้างนะเท่าที่มิวคิดนะคะแล้วก็นี่เป็นตัวที่เราประกอบด้านข้างที่แขวนต่างๆนะคะอันนี้จะเป็นด้านบนเพราะว่ามีช่องให้เสียบใส่มีดด้วยนั่นเองนะเก๋เห็นไหมมีแบบมินิมอลแต่ว่าก็ใช้งานได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะมาประกอบกันเลยดีกว่านะคะเท่าที่มิวจำไม่ผิดก็คือเขาจะประกอบเหมือนกันนะคะทุกคนนี่ สามารถแบบเอาด้านไหนเป็นด้านล่างก็ได้นะพอแยกตัวนี้ออกมานะคะจะเป็นที่วางที่ใส่แบบช้อนส้อมอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวขอไปฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนนะคะเดี๋ยวมาตัวฐานแบบนี้เลยนะซึ่งเอาสามารถเลือกเป็นอันไหนก็ได้นะคะที่มิบอกเลยไม่ว่าจะเป็นชิ้นที่1ชิ้นที่2นะเนี่ยเอาด้านข้างมาประกอบทุกคนตาม step เลยเนาะ นี่แบบนี้เลย ประกอบให้เสร็จ2ด้าน นี่นะคะแล้วก็ ด้านนี้ ได้แล้วยังนะคะยังไม่เสร็จ ตัวนี้ประกอบเข้าไป นี่นะคะทุกคน ง่ายแค่นี้เองนะดูตัวอย่างเขาแล้วก็ดูรูปทรงก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าประกอบยังไงส่วนด้านข้างนะคะเขาจะมีฝามาให้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็สามารถติดตรงไหนก็ได้มันจะว่าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ติดด้านนี้ก็ได้นะคะทุกคนติดด้านนี้ กดลงไป ทำการใส่ลงไป ต้องวางไว้กับพื้นแล้วก็ดันกดลงไปทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ง่ายมากเห็นไหมตัวนี้ก็เอาไว้แบบช้อนส้อมตะเกียบอะไรเงี้ยได้นะคะนี่แบบนี้เลยหรือว่าก็มิวจะเอามาไว้เป็นที่ใส่เป็นพวก ที่คีบอะไรต่างๆอย่างเงี้ยได้นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อใส่ของเสร็จแล้วนะคะจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาประกอบชิ้นต่อไปก่อนดีกว่าชิ้นต่อไปคือน่าสนใจมากนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่มิวตื่นเต้นมากเพราะว่าถ้าเรามีของสิ่งนี้ไว้ในบ้านในห้องครัวเนี่ยเราก็จะ จัดการเรียงซอสแล้วก็ปรุงได้อย่างง่ายดายทีเดียวไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะนี่นะคะทุกคนก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าค่อนข้างหนักนิดนึงนะกล่องเมื่อตะกี้เบามากเลยเพราะเป็นพลาสติกอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กหรืออะไรสักอย่างทุกคนไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าอันนี้ได้มาก่อนวันหนึ่งนะคะคือส่งไวมากสั่งไปวันแรกก็คืออีกวันหนึ่งก็คือกดส่งเลยนะคะแล้วก็ทางร้านเขาก็มีสินค้าค่อนข้างเยอะ เปรียบเทียบกับอีกร้านหนึ่งเนี่ยคือมิวทักไปแล้วมันเหลือชิ้นเดียวเท่านั้นแล้วถ้าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อตามก็คิดว่าน่าจะเลือกร้านที่มีสินค้าหลายหลายชิ้นนั่นเองนะคะก็เลยเลือกเป็นร้านนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ดูรีวิวแล้วค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะก็เลยอาจจะแบบเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ไว้จัดเครื่องปรุงในห้องครัวของเราอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะพอได้มานะคะก็จะมาเป็นประมาณนี้เลยนะอันนี้เป็นชั้นที่เราต้องมาประกอบเองนะคะแล้วแต่ร้านนะคะบางทีเขาก็ประกอบมาให้เลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใส่กล่องมาแล้วก็ยกแล้วก็วางได้เลยแต่นี้คือต้องมาประกอบเองนะคะออกมาอันแรกเลยจะเป็นชั้นแบบนี้นะคะทุกคนเป็นสีดำนะบางร้านก็มีสีดำบางร้านก็มีสีขาวนะรู้แล้วแต่ทุกคนชอบแล้วแต่สไตล์ห้องครัวของทุกคนเลยนะคะตะแกรงชั้นล่างชั้นบนเขาก็ห่อมาดีนะเนี่ยแบบมีโฟมกั้นอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็มีด้านข้างของเขานะคะประเด็นคือมันแค่วางเฉยๆใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีตัวให้แบบใส่น็อตขันน็อตอะไรเลยดูรูป reference นะคะเราจะมา <laughs> ลองดูกันอันนี้เป็นชั้นเล็กด้านบนนะคะทุกคนแล้วก็จะมีชั้นที่เป็นชั้นเอียงอ่ะ2ชั้นเพราะว่า มิวคิดว่าเครื่องปรุงบ้านตัวเองค่อนข้างเยอะไงก็เลยอยากให้มีลาดเอียงสัก2อันเอาไว้วางเครื่องปรุงนะคะบางร้านก็มีแค่ชั้นเดียวก็เลยคิดว่าไม่น่าจะพอนะคะก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่ามีเครื่องปรุงเยอะแยะมากแค่ไหนก็เอาตามที่ทุกคนสะดวกเลยมันจะมีชั้นแบบ ชั้นลาดเอียงแบบเนี้ยชั้นเดียว2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะอันนี้ทุกคนมาเป็น2ชั้น แบบนี้นะคะต้องพยายามงัดมันนิดนึงนะเพราะว่าเขาวางมาค่อนข้างจะติดกันเพื่อประหยัดพื้นที่ในการเก็บของส่งของนั่นเองนะดูด้านข้างกันก่อนนะคะว่าตรงนี้จะมีชั้นลาดเอียงใช่ไหมเขาก็จะเอียงไปตามลักษณะของโครงเหล็กนั่นเองนะคะแล้วก็วางไปตามชั้นของเขาแค่นั้นเองนะทุกคนอ่ะค่ะทุกคนเรามาเริ่มประกอบกันนะว่าหลังจากที่เราแยกชิ้นส่วนกันแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะนี่ชั้นล่างจะเป็นชั้นที่มันเป็นตรงใช่ไหมแล้วก็จะเอา ที่มันเป็นลักษณะใหญ่ๆชั้นล่างสุดเนี่ยนะคะเข้ามาใส่ตรงนี้ ใส่เข้าไปในเหล็กอันนี้นะคะแล้วก็ ใส่อีกด้านหนึ่งซิ นี่ชั้นล่างก็จะได้เลยนะคะแบบนี้ ชั้นลาดเอียง อันที่สอง ชั้นลาดเอียงอันที่ สองมันเริ่มแบบ มีความ ยึดเกาะมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเขาจะมีแบบ ตรงนี้โค้งๆนะทุกคนมันจะได้เข้ารูปกันนะไม่ให้แบบเหล็กมันกระเดิดออกนั่นเองนะชั้นสุดท้ายนะคะทุกคน ใส่เข้าไปข้างหนึ่งก่อนนะ ข้างนี้ลงแล้วเหลือข้างนี้นั่นเองเสร็จแล้วนะทุกคนนี่ประกอบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวมิลองวางให้ดูซิมันจะเป็นแบบยังไงเลื่อนไหม มันก็แอบมีขยับนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าโดยรูปทรงแล้วเห็นไหมความก็ไม่ร่วงตั้งก็ยังอยู่นะคะถ้าวางเฉยๆอ่ะมันก็ได้นะทุกคนเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ว่าเราต้องไปใส่ของให้ดูนะคะว่าโดยสรุปแล้วนะคะว่าเขาจะใส่ของได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะคะ เอาละค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือผลงานที่มิวได้จัดชั้นวางของในครัวนั่นเองนะคะแล้วก็โต๊ะกินข้าวนั่นเองนะคะเริ่มจากอันแรกเลยนะคะจะเป็นโต๊ะกินข้าวเนาะอย่างที่เห็นนะคะว่าเพิ่มพื้นที่ในการกินข้าวได้อย่างแบบเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะจาก before นะก็คือมันมีแบบมิวอยู่กับคนหลายคนไงก็เลยแบบของมันก็มีหลายอันบ้างอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ของเราบ้างก็เลยไม่ได้จัดนะคะแต่ตอนนี้คือจัดได้แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็มีความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการกินข้าวมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็ของก็ดูแบบหยิบหาง่ายมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำให้โต๊ะเราดูแบบดูสะอาดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะชั้นบนใช่ไหมก็จะเป็นของพวกเล็กๆชิ้นเล็กๆต่างๆแต่ตอนแรกมิวจงใจเอามาเป็นชั้นวางแก้วแต่พอดีว่าของก็เยอะกว่าที่คิดนะคะส่วนชั้นล่างก็วางขวดน้ำปลาที่พรสขวดใหญ่ได้พอดีเลยนะคะแล้วก็ซอสที่มันหนักๆต่างๆขวดใหญ่ๆก็จะอยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะโดยรวมเลยคือชอบมากเลยแล้วก็เป็นสีขาวที่ดูแบบดูโอเคเข้ากับโต๊ะไม้ของผู้ใหญ่เขานะคะ แล้วก็วัสดุพลาสติกเขาที่เอามาใช้ดูแข็งแรงดูวางของกระจุกกระจิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยได้นั่นเองค่ะไม่ได้ทำให้ฐานเขางออะไรแต่อย่างใดนะคะน้ำหนักเบายกง่ายต่อง่ายนั่นเองนะคะส่วนชั้นวางเครื่องปรุงที่ห้องครัวตอนที่ทำกับข้าวอยู่ในระดับที่โอเคชอบเลยนะคะแต่ว่าอาจจะด้วยความที่เครื่องปรุงของที่บ้านมิวคงจะเยอะด้วยนะคะแล้วมิวก็เลยได้แบบได้โอกาสที่ดูวันหมดอายุขวดแล้วก็ดูว่าอันไหนใช้ไม่ใช้ก็คัดออกอะไรเงี้ยนะคะเหลือผู้เข้ารอบก็คือประมาณนั้นอย่างที่เห็นแหละนะคะทุกคนสามารถวางน้ำปลาได้วางน้ำมันได้แล้วก็วางซอสต่างๆได้โดยที่ไม่ติดชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนแต่ว่าชั้นล่างเนี่ยอาจจะต้องเอาของที่แบบเป็นกระปุกเล็กๆอย่างเช่นกระปุกกะปิน้ำพริกเกลือที่เป็นกระปุกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถวางได้ส่วนชั้นบนเราก็วางพริกไทยขวดเล็กๆได้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะตามที่เห็นเลยนะแล้วก็ชั้นเนี่ยดูเป็นระเบียบขึ้นหยิบง่ายขึ้นแล้วแล้วก็ยังเพิ่มพื้นที่ที่โต๊ะได้มากกว่าเก่านั่นเองทุกคนแล้วก็เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นหาง่ายมากยิ่งขึ้นหยิบง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทั้งสองอย่างนะคะก็อยู่ในราคาที่แบบกำลังโอเคนะคะทุกคนส่วนตัวมิวชอบชั้นวางที่เป็นพลาสติกมากเลยคุ้มกับราคาหลักสิบนะคะแต่ส่วนที่วางเป็นแบบ4ชั้นนะคะก็โอเคนะทุกคน300กว่าบาทมันจะมีหลายร้านไงทุกคนแล้วก็มันคล้ายๆกันหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยมีทั้ง200 300 400ไปเลยนะอยู่ที่ว่าขนาดของแต่ละชั้นนะมันห่างกันเท่าไหร่แล้วก็ดูรีวิวข้างล่างด้วยนะคะว่าเขาซื้อมาแล้วเป็นยังไงทุกคนอยากให้ดูตรงนี้นะคะว่ามันจะได้เข้ากับทุกบ้านไงเผื่อแบบบ้านใครที่มันมีขวดเล็กๆเงี้ยเราก็สามารถซื้ออันที่เล็กกว่านี้ใครที่มีเครื่องปรุงเยอะๆอย่างมิวเนี่ยก็ซื้อเป็นแบบชั้นที่มี4ชั้นอะไรเงี้ยอย่างมิวก็ได้หรือไม่ก็ ซื้อแบบอื่นก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็นคลิปที่มิวอัดแยกมาอีกวันนะเพราะว่าเพิ่งได้รับของมานั่นเองตัวนี้นะคะก็จะเป็น ที่ใส่กระดาษทิชชู่นั่นเองนะคะมีความพิเศษก็คือจะเป็นรูปแบบทีวีอันน้อยๆแล้วก็มีช่องข้างหลังให้ใส่ทิชชู่นั่นเองนะคะซึ่งมันตอบโจทย์กับบ้านมิวมากเลยเพราะว่าตอนเย็นใช่ไหมเราจะกินข้าวกันแล้วก็จะดูคอนเทนต์วิดีโออะไรเงี้ยผ่านมือถือนะคะไม่ได้มีแบบทีวีอันใหญ่ๆนะเป็นปัญหาก็คือมันไม่มีที่จะวางทุกคนแล้วทีนี้ก็จะซื้อเคสที่มันแบบตั้งได้ขึ้นมาแล้วก็อาจจะไม่มีความปลอดภัยนะแต่ยังก็ต้องวางบนกล่องทิชชู่นั่นแหละแล้วก็ซื้อนี้มาดีกว่าจะได้ครบจบในตัวเดียวนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะรูปร่างนะคะได้มาในราคาที่ค่อนข้างดีงามมากเลยทีเดียวนะแต่ว่านี้จะค่อนข้างส่ง2วัน3วันนิดนึงนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเขาก็มีให้เลือกอยู่หลายสีนะคะ มีสีเขียวสีชมพูสีเทาสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะมิวเลือกสีเหลืองเขียวมานั่นเองนะทุกคนเพราะบ้านมีแบบพื้นหลังจริงข้างหลังเป็นสีเหลืองใช่ไหมก็เลยอยากเอามาแบบให้มันดูเข้ากับธีมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ เปิดมานะก็จะเป็นจอทีวีอย่างนี้เลยทุกคนนี่ค่อนข้างวินเทจน่ารักมากเลยนะคะด้านบนก็จะเป็นกล่องแบบนี้นั่นเองนะคะช่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะสำหรับใส่มือถือธรรมดาเข้าไปแต่ว่าถ้าใส่เคสหนาๆแบบมิวอย่างเงี้ยอาจจะแบบต้องเปลี่ยนเคสเวลาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นการดึงออกมาข้างหน้าตัวขาตั้งอะไรจะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะขาตั้งทิชชู่อันเนี้ยนะคะแล้วก็ฝาข้างหน้าเหมือนแบบหมุนได้เลยจริงๆหมุนไม่ได้นะมันเป็นกิมมิคเล็กๆเฉยๆแปะเข้าล็อกของเขานะเขาจะมีตูด ให้ใส่อยู่นะนี่แล้วก็ใส่ไปตามปุ่มเลยนะคะด้านหนึ่งก็หมุนไปทางนี้ก็ได้ แล้วก็ดันเข้าไปนะคะไว้อีกด้านหนึ่งแค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็จะมาประกอบข้างหลังมีช่องตรงนี้มาให้นะคะทุกคนให้เรา ประกอบกับขาตรงนี้จะมีขาหน้ากับขาหลังทุกคนขาหน้าจะยาวขาหลังจะสั้นนะคะ นี่ ประมาณนี้ นี่ ได้แล้วนะสอง มันต้องแบบดันเข้าไปนิดนึงนะทุกคน นี่ ขาตั้งทีวีก็ได้แล้วนะคะแล้วก็จะมาประกอบกันมิวมีพอดีนะแต่มันจะไปแบบดึงขึ้นแบบนี้ทิชชู่กลมนะคะสำหรับของมิวนะแล้วก็จะเอาอันนี้มาใส่ นี่นะคะได้แล้วเราจะใช้ก็แบบดึงจึ๊ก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 อย่างเงี้ยขึ้นมาหรือไม่ก็ใครที่ใช้ทิชชู่ที่เป็นแบนๆรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็สามารถใช้ได้นี่นะคะแต่ของมิวก็จะได้เป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะสวยงามน่ารักมากเลยแล้วก็ประกอบง่ายด้วยนะคะแล้วถ้าสมมุติเราจะเอามือถือใส่เข้าไปใช่ไหมมิวมีเคส Samsung Galaxy S20 อยู่อันนี้มิวใช้ถ่ายนะคะก็เลยเอามาใส่ดูไม่ได้แต่ว่าจะลองใส่ดูนี่S20 20ได้ประมาณนี้ทุกคนมันจะเลยออกมานิดนึง เอ้ยตลกอ่ะ นี่คือทำมาใหญ่แล้วใช่ไหม โอเค ถ้าอะไรที่มันใหญ่กว่า S20 ก็อาจจะใส่ไม่ได้นะคะทุกคน ที่มันยาวกว่านี้เออนะ แต่สำหรับของมิวยังใส่ได้นะคะ แล้วก็มือถือใครที่แบบเป็นอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย Samsung A นั่น S นี่อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันเล็กกว่า S20 อยู่แล้วมิวมั่นใจ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ Xiaomi iPhone Pro Max อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบใช้ไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่า Samsung S20 ก็ยังจะแบบเกินมาอยู่นะทุกคน เดี๋ยวสมมุติใส่เคสอีกอันหนึ่งนะคะ ที่มันไม่มีด้านหลังเนาะตะกี้มันมีด้านหลังเอาไว้แบบตั้งไงทุกคน นี่ก็คือเกินอยู่ดีนะคะ นี่ตรงนี้มันจะเกินตูดออกมานิดนึงนะสำหรับ S20 Ultra นะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ S20 ธรรมดา S20 Ultra นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะสำหรับกล่องใส่ทิชชู่แล้วก็ใส่มือถือได้ด้วยนะเอาไว้ดูทีวีตอนกินข้าวกันนั่นเองนะจ๊ะ สรุปว่าดีจริงนะคะ ตรงปกไม่จกตานะแล้วก็มาในราคาที่ดีงามมากด้วยแล้ว สีสันก็คือสวยงามมาก น่ารักมาก สีเหลืองกับเขียวดูวินเทจดีนะคะมิวก็เลยเลือกสีนี้มานั่นเองนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนะคะก็มีประมาณนี้นะคะ ที่มิวเอามาเปิดให้คนได้ดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะสำหรับไอของใช้ในครัวต่างๆนะคะ ที่มิวมาเปิดให้คนได้ดูนะสรุปทั้งหมดก็จะเป็นดีจริงนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะ ไปแหละ บ๊ายบาย